สวัสดีครับสำหรับตอนนี้นะครับจะเป็นตอนที่สองต่อจากตอนที่แล้วนะครับตอนที่แล้วเนี่ยที่พี่หาวรีวิวตัว Canon G1X ไปนะครับตอนนี้จะมา คุยเกี่ยวกับเรื่องไฟล์ของ G1X ตอนแรกเนี่ยคุยเกี่ยวกับเรื่องกล้องเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันต่างๆนะการทำงานอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้จะมาคุยเรื่องไฟล์นะครับ พี่หาวเนี่ยนะครับใช้กล้อง G1X เนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับก็พยายามใช้เหมือนกับ กลุ่มเป้าหมายของกล้องตัวนี้ทั่วๆไปนะครับก็คือพ่อบ้านแม่บ้านก็คือพี่หาวนั่นเองเนี่ยนะครับก็พยายามพกกล้องตัวเนี้ยไปที่นู่นที่นี่ติดตัวเอาไว้แล้วก็ถ่ายนะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่า กล้องตัวนี้มันไม่มันไม่มันไม่ได้มีขนาดเล็กๆนะครับมันขนาดมันค่อนข้างใหญ่นะครับเวลาไปไหนมาไหนนะครับพี่หาวจะต้องมี มีกระเป๋านะครับมีกระเป๋าเล็กๆอย่างนี้ให้ดูก็ได้นะครับจะมีกระเป๋าเล็กๆอย่างเงี้ยคอยใส่ไอ้กล้องตัวนี้เอาไว้นะครับไม่งั้นเนี่ย จะใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงนะครับอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูอลังการมากไปนิดหนึ่งนะครับนอกจากว่าใส่กับ พวกกางเกงฮิปฮอปหรืออะไรเงี้ยนะน่าจะได้แต่ว่า พกพาไปไหนไม่ค่อยสะดวกนักอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับทีนี้ มาดูนะครับว่าพี่หาวไปทำอะไรมาบ้างพี่หาวก็ถ่ายทั่วๆไปนะ ถ่ายลูกนะครับถ่ายพี่หาวนั่งกินกาแฟอะไรติดตัวแล้วก็ไปดูบ้านจัดสรรนะครับพี่หาวชอบไปดูโครงการนู้นโครงการนี้เรื่อยๆนะครับไปงานแฟร์ศูนย์ศิริกิติ์ถ่ายเพื่อนรุ่นพี่นะครับถ่ายน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนกับการใช้งานทั่วๆไปมี street ด้วยนะครับ แล้วก็เอามาดูว่าไฟล์มันจะเป็นยังไงนะแล้วก็ใช้งานจริงๆเป็นยังไงเพื่อให้รู้ character ของกล้อง ทีนี้บอกก่อนว่า พี่หาวจะเปิดด้วยสองโปรแกรมนะครับก็คือ Digital Photo Professional อันหนึ่งก็คือที่เป็นของ Canon นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Lightroom สี่นะตัว Digital Photo Professional เนี่ยนะครับเวลาที่เราเปิดมาทำไมถึงพี่หาวถึงเลือกนะครับเพราะว่า ตัว raw file เนี่ย มันจะคล้ายๆกับ JPEG ที่ออกมาจากหลังกล้องน่าต้องบอกอย่างนี้นะครับ แต่ตัว Lightroom เนี่ยมันจะเหมือนกับอิสระมันจะมีสูตรของมันเองในการเปิดนะถ้าเกิดว่าเปิดด้วย ดี พี พี นะครับพี่หาวใช้คำว่า ดี พี พี แล้วกันก็จะคล้ายๆกับ JPEG เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่หาวก็ทำความเข้าใจก่อนนะแล้วเดี๋ยวพี่หาวจะอธิบายในแต่ละส่วนให้ฟังลึกๆนะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับ รูปแรกนะครับพี่หาวถ่ายมาเป็น JPEG เลยสามรูปแรกเนี่ย ถ่ายแป้งจีนะครับ วันแรกที่ได้กล้องมาเลยนะก็ลองถ่ายดูอ่ะเดี๋ยวพี่หาวปรับให้มันเป็น ต้นต้นแบบก่อนเหมือนกับตอนที่ถ่ายมา รูปนี้ under เล็กๆนะครับอ่าแล้วก็พี่หาวก็ไม่ได้ใช้แฟลชอะไรนะครับไฟเล็กๆที่เห็นนี่คือ คือเป็นไฟ ไฟเอ่อที่ที่เป็นฟลูออเรสเซนต์หลอดกลมๆนะครับที่อยู่บนห้องแค่นั้นเองแค่นี้ก็ถ่ายได้ละ ดู noise ดูอะไรนะครับน้อยมากนะครับเพราะว่าตัวระบบ เอ็น อาร์ เนี่ยค่อนข้างตัวเซนเซอร์ก็ดีแล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือระบบ เอ็น อาร์ ก็ทำงานค่อนข้างดีนะครับ noise reduction แต่ก็ยังเห็นเป็นวุ้นๆนะครับก็ยังเห็นเป็นวุ้นๆอ่าเดี๋ยวพี่หาวจะขอปรับภาพให้ดูปกติก่อนอ่าให้ขึ้นมานิดนึงซึ่งอาจจะไม่แฟร์เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถูกดึงขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ noise ก็จะขึ้นมาด้วย แต่ว่าเท่าที่ดูก็ไม่ได้ เดือดร้อนอะไรนักหนานะ อย่างเงี้ยเอาไปอัด สี่คูณหก สบายๆนะครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็นเป็น สิบสี่ เมกะพิกเซลนะครับ ซึ่งใหญ่มากแล้วนะครับ ไปอัด สี่คูณหก ห้าคูณเจ็ด แปดคูณสิบ ถ้ารูปมี noise แค่นี้ถือว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับ แต่ก็อาจจะมีตรงที่ตรง noise reduction มันทำงานเนี่ยมันจะเป็นวุ้นๆนิดนึงนะครับ ตรงบริเวณแถวๆนี้ นะครับนะ ดูตัวนี้ อืมก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน ทำไมพี่หาบอกว่าโอ้บางคนบอกโอ้ยอย่างนี้ก็น้อยมันก็เยอะพอสมควรนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีแบบนั่นถ่าย สี่ร้อย แปดร้อย มันก็ประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้ถ่าย สี่ร้อย แปดร้อย นะครับ ดูนะ อันนี้คือ สามพันสองร้อย มหัศจรรย์นะครับ คือเยอะมากนะครับ อืม สามพันสองร้อย อ่ะนะครับ ใช้ไฟฟลูออเรสเซนต์บนห้องในห้องนอน ใครมีกล้องลองถ่าย สามพันสองร้อย แล้วใช้ไฟอย่างที่พี่หาวทำอ่ะ ดูซิว่ามันได้แบบนี้หรือเปล่านะครับ ที่มันได้แบบนี้เพราะว่าเซ็นเซอร์มันใหญ่นะแล้วก็มัน มี signal to noise ratio ค่อนข้างดีนะครับ มันก็เลยทำให้ noise เนี่ยไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ระบบเป็น R บนตัวกล้องเนี่ย พอเราถ่ายเป็น JPEG มันก็จะทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ่ายเป็น RAW มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันรูปอื่นนะครับ รูปนี้พี่เหยาไม่ได้ถ่ายเป็น RAW มานะครับอ่านะ อีกนิดนึงนะครับที่พี่เหยาอยากจะพูดถึงในตอนที่แล้วพี่เหยาไม่ได้พูดถึงมากก็คือตัวเรื่องของเลนส์มุมกว้างที่กล้องตัวนี้ให้มาก็คือ ยี่สิบแปด นะครับนะเริ่มต้นที่ ยี่สิบแปด พี่เหยาไปถ่ายไอตัวโครงการเนี่ยนะครับ พี่เหยาว่ามันแคบไปนิดนึง มุมมันแคบไปนิดนึงนะครับ มันไม่ค่อยจะ เหมือนกับ ได้อะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ได้ประมาณอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าห้องเล็กๆ มันก็จะมีมีปัญหาพอสมควรนะครับในการทำงานนะ ก็อาจจะไม่ไม่ไม่กว้างมาก ถ้าได้อย่างสัก ยี่สิบสี่ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเหมาะกับแนวนี้มากกว่านะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้สนใจเรื่องแนวแนวอย่างนี้ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสนะครับ อันนี้พี่เอาไปถ่ายไหนวะ เอ่ออ๋อ private Nirvana นะครับ ตรงนวมินทร์นะครับ ของเพื่อนพี่หาวเองอะนะครับ พี่หาวไปไปช่วยงานเขาแล้วก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่มานะครับอ่า ปึ้ง อ่ะทีนี้อีกอันนึงพี่หาวไปถ่ายงานแฟร์ที่ที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูรูปนี้ก่อนนะรูปนี้ อยากนำเสนอนะครับปึ้งอันนี้เป็น raw file นะพี่หาวเปิด raw file ให้ดู ดูความคมชัดนะครับ ค่อนข้างมากเลยนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เวลาที่เปิด raw file มาเพิ่งใน ดี พี พี นะครับ ต้องรอนิดนึงนะ รอให้มันทำงานก่อนเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่ทำงานนะครับ เนี่ยมันมันกำลัง process อยู่ มันจะเห็นรอยเป็นแบบ เหมือน alias นะครับ มันยังไม่เป็น anti alias นะครับ เป็นหยักๆอยู่อ่านี่เสร็จละ มันเกลี่ยให้ละ เห็นไหมครับ โอ้โห คมชัดสวยงามเลยนะครับ เนียนเลย เนียนกริบเลยนะครับ เนี่ย อืม รูปนี้พิสูจน์ได้อย่างดีเลยนะครับ ว่าว่าว่ามันมันเจ๋งพอสมควรเลยนะครับนะใครต้องการ ไฟล์คมๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ออกจากตัวกล้องก็จะได้ลักษณะอย่างนี้เลยอ่ะดูดู JPEG ที่ออกจากตัวกล้องนะครับ ไม่เอาใช้ไม่ค่อยถนัดแล้ว ดี พี พี ไม่ได้ใช้นาน เลยอ่ะโอเคนี่ครับ นี่ก็ JPEG นะครับ เนี่ยที่ convert จาก RAW จาก ดี พี พี ก็สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะ ใช้งานได้ดี ทีนี้เลื่อนไปอีกนะอันนี้อันนี้เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับเล่าให้ฟังนิดนึง รูปนี้นะ พี่หาวถ่ายด้วยด้วยกล้องตัวเนี้ย แล้วพี่หาวก็เปิด ฟังก์ชันเป็น face detection อะไรอย่างเงี้ยนะครับ face เอ ไอ เอฟ มันมันวิ่งโฟกัสไปที่หน้านางแบบตอนถ่ายด้วยนะอ่า ก็เขาคงเห็นว่าอันเนี้ยคือหน้าคนเขาเลยวิ่งเข้าไปนะครับนะก็ ก็ก็เจ๋งดีไอ้ฟังก์ชันไอ้ face เนี่ยนะครับพี่หาวชอบละช่วงแรกๆไม่ค่อยชอบเพราะมัน detect ไม่ค่อยเจอนะครับ เดี๋ยวนี้กล้องสมัยใหม่นี่เก่งมากนะครับ เนี่ยไฟล์เนี้ยดีนะครับในที่แสงน้อยในที่อะไรเออทำงานได้ดีเลยนะครับจะดู ไอ เอส โอ ซิเท่าไหร่ไม่น่าเยอะรูปนี้ ห้าร้อยนะครับห้าร้อยถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเค ใช้งานได้นะครับ อ่า อ่าดูรูปที่เป็น bright bright มั่งนะครับเป็น bright bright บ้าง เราจะทำดูเรื่อยๆนะครับนะ ก็ลองดูไปเรื่อยๆแล้วจะได้รู้ว่า เอ่อเวลาที่เราดูไฟล์ดูอะไรเงี้ยเราดูกันยังไงบ้างนะครับได้ความรู้ไปด้วยนะครับ โอ้รูปนี้ รูปนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะถือว่าทำได้ดี อ่านะครับเก็บรายละเอียดในส่วนมืดส่วนสว่างเนี่ยส่วนสว่างก็ยังมีนะครับเนี่ยนะอันนี้เป็น raw ไฟล์ไหนมาดู JPEG สิ อืม JPEG ของของกล้องตัวนี้ไฟล์สวยนะใช้ได้นะครับมั่นใจนะครับถ่ายแล้วมั่นใจไม่ไม่แบบว่า ทำเยอะอะนะครับคือมันไม่ได้แบบทำเยอะสักคมกริบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมันมาค่อนข้างดีนะครับ ในที่แสงน้อยแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าดูอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เนี่ย คือพี่หาวเป็นคนไม่ชอบใช้แฟลชนะครับเวลาไปไหนเนี่ยพี่หาวไม่ชอบใช้แฟลชถ่ายอย่างเงี้ยใช้แฟลชก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะรบกวนคนอื่นนะครับพี่หาวก็จะถ่ายเงี้ยนะครับก็ทำงานได้ดีนะครับเนี่ยทำงานได้ดี เห็นไหมครับ detail เนี่ยเก็บมาโหระดับแสงต่างๆ แจ่มเลยนะครับแจ่มเลย อืม อย่างที่บอกถ้าได้เลนส์มุมกว้างอันนี้นิดนึงนะจะ perfect เลยนะครับ perfect เลยนะอ่าอันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็อย่างเงี้ยนะครับงานหน้าเวทีงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเปิดตรงนี้ เนี่ย ก็เก็บรายละเอียดมาเห็นไหมครับ สบายมากเลยนะครับอ่าอันนี้ JPEG นะเนี่ยอันนี้ JPEG นะ ว้าวใช้ได้นะครับ อ่ามาดูรูปนี้คู่กันนะครับ RAW กับ JPEG เดี๋ยวดูนะครับพี่หาจะแสดงให้ดูอันนี้คือ RAW นะครับสีจะเป็นแบบนี้ สังเกตดูที่สีเหลือง กับสีทองตรงนี้นะครับแล้วก็รูปนี้ จะเห็นว่า JPEG มันจะซีดๆกว่านิดนึงนะครับทำไมมันเป็นแบบนั้นนะครับเนื่องจากว่า RAW เนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดไอตัว color profile มานะครับมันจะเป็นอิสระตอนนี้พี่หาวให้ใช้เป็น Wide Gamut อาร์ จี บี ถ้าจะเห็นข้างล่างนี้นะครับ Wide Gamut อาร์ จี บี ส่วน JPEG เนี่ยมันจะถูกมาทำมาเป็น เอส อาร์ จี บี ถึงแม้เราจะมาเปิดเป็น Wide Gamut อาร์ จี บี แล้วก็ตามนะครับมันจะถูก เหมือนกับย่อมาไว้ก่อนละเป็น เอส อาร์ จี บี จานสีมันไม่กว้างเท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสดของสีหรืออะไรบางช่วงมันก็จะสู้ตัวที่เป็น RAW ไม่ได้นะครับอ่าอันนี้ต้องบอกไว้นะครับ ส่วนเรื่องความคมชัดอะไรโอ้ยมหัศจรรย์ครับอันนี้ได้อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหานะทำงานได้ดีนะครับ เนี่ย นะเห็นเส้นผมเส้นอะไร โอเคเลยนะครับ แต่อันนี้ต้องหมายความว่ามันต้องโฟกัสได้ด้วยนะครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวพี่เหาจะให้ดูนะ เอ่อพี่เหาจะมีปัญหากับมัน เพราะว่ามันมันเป็นไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ Compact นะครับ มันก็เลยยังใช้ระบบ Contrast เอ เอฟ อยู่นะครับ รูปบางรูปอ่าถ้าโฟกัสเข้าก็โดนเลยสวยงามนะครับ แต่ถ้ารูปบางรูปเนี่ยอย่างอย่างรูปนี้บางทีถ่ายหลายหลายครั้งนะครับ กว่าจะจะได้โฟกัสบางทีก็หลุดออกไปนะครับ โฟกัสก็ไม่แม่นก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีมันมันมันช้าไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับช้า โอ้รับไม่ได้อะไรไม่ใช่นะครับ อันนี้อันนี้ถือว่าว่าเร็วกว่ากล้องที่พี่หาวเคยมีละถ้าใครเคยเจอที่พี่หาวบ่นๆนะอันนั้นนะช้าสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าโฟกัสในระยะใกล้อย่างนี้นะครับ ต้องต้องต้องกดปุ่ม macro นะครับ ถึงจะถึงจะโฟกัสได้ เพราะว่ามันไม่งั้นมันจะช้านะครับอ่าถ้าหรือไม่ก็โฟกัสไม่โดนเลยนะครับอ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่หาวจะให้ดูพวกเรื่องเกี่ยวกับพวก Dynamic Range อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับให้ดูรูปนี้ โอเคนะครับแป๊บนึง กล้องตัวนี้นะครับ มันเป็น RAW แบบ สิบสี่ บิตนะครับ เป็น RAW แบบ สิบสี่ บิต มี มีความเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความสามารถในการเก็บช่วงแสงนะครับอ่าได้ค่อนข้างดีแล้ว แล้วก็ยังมาย่อยได้ค่อนข้างดีอีกนะครับนะมีโทนย่อยๆได้อีกเยอะเห็นไหมครับเนี่ย เก็บมาได้แบบงดงามเลยนะครับ ทั้ง JPEG ทั้ง RAW นะครับอ่า JPEG อาจจะแคบนิดนึง แต่พอตัว RAW เนี่ยมันจะงามแงะเลยนะครับเนี่ยมี chromatic บ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งอึ๊บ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 ช้านิดหนึ่งนะ ตัว ดี พี พี เนี่ยเวลาที่เปิด RAW มันจะกระดึบกระดึบนิดหน่อยนะครับ อันนี้ยังเป็น artifact อยู่ อ่ะ มาละนะครับ พอเสร็จปุ๊บมันจัดการ chromatic aberration ออกไปเลยนะครับนะเป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ที่มันทำให้นะครับอืมนะมาดูอีกอ่าดูรูปนี้ก็ได้นะครับ ดูตัวพวก skin บ้างอ่ะนี่พี่อยากไปถ่ายแถวชุมชนลาดพร้าวนะครับ ปึ้งอ่าดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย skin มาค่อนข้างดีเลยนะครับ เรื่องโทนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันค่อนข้างไล่ค่อนข้างดี แล้วก็อ่ะลองซูมเข้าไปซิเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่ารออย่างที่บอกมันต้องสำหรับ ดี พี พี แล้วมันจะทำอะไรเยอะนะ แล้วก็ Engine มันช้านิดนึงนะ มันจะไม่เหมือนพวก Lightroom พวกนั้นมัน Engine เร็ว อ่ะเสร็จละ เห็นไหมครับ มันเกลี่ยสีผิวได้ค่อนข้างดีเลย อืม มีหลุดบ้างนะครับ หลุดบ้างนี่มันมัน contrast มันเยอะเกินไปมันก็หลุดเป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าเห็นไรขนเห็นอะไรตรงนี้ไหมน่านะแจ่มแมวนะครับ ถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลยอ่ะไปดู JPEG สิอืม JPEG ก็ดีนะครับ JPEG ก็ดีโอ้โหกล้องเดี๋ยวนี้มันเก่งมากนะ มันเก่งมากๆอืมทำงานได้ดีดูสิครับ รายละเอียดอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงละนะครับ ไม่ต้องคุยกับใครมากแล้ว ไม่ต้องมาเถียงกันเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วนะครับ รูปบางรูปนี่เรียกว่า Dynamic Range กระจายเลยนะครับ บางรูปนี่เหมือน เอช ดี อาร์ เลยนะเดี๋ยวพี่หาให้ดู ในอย่างรูปพวกเนี้ยนะครับเหมือนแบบ ถ่าย เอช ดี อาร์ เลย นะครับคือโอ้โหอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับนะ ทีนี้ มาดูตัวที่เป็นอย่างนี้มั่งอ่ะ silhouette สิ อืม ปึ๊บ อ่ามาแล้วนะครับ ซูมเข้าไป ปึ๊บนะ เนี่ยครับพวกเนี้ย ทำงานได้แจ่มนะพี่เอาให้ดูหลายๆรูปนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะให้ดูหลายๆรูปเพื่อจะได้เอาไว้พิจารณานะครับ สำหรับคนที่จะซื้อกล้องตัวนี้นะครับก็จะเห็นนะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก็จะเกลี่ยไอตัว anti alias ให้นะครับมาละนะครับ chromatic aberration อะไรเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับน้อยมากนะครับ รูปนี้ไม่มีด้วยซ้ำนะครับเนี่ย ทั้งที่ใช้แบบ แบบย้อนแสงแสงเต็มๆบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยก็ไม่มีนะครับเคลียร์นะครับอืม เก่งมากตัวนี้เป็น Digic ไฟว์ นะครับเป็น Digic ไฟว์ เป็นรุ่นใหม่ อือ อ่า มันทำได้ไงเนี่ยนะเนี่ยก็ยังงงๆอยู่นะครับมันก็ยังงงๆอยู่คือถ้ามันเป็นกล้องที่ใช้งานแบบ ตัวเล็กๆนะถ้าแบบเป็น เอส หนึ่งร้อย แล้วเซ็นเซอร์ขนาดนี้แล้ว ใช้โอ้แต่เออน้ำมันเลนส์มันคงจะใหญ่มากนะแต่ว่าให้มันตัวเล็กกว่านี้หน่อยนึงนะโอ้โหรับรองเจ๋งเลยนะครับนะสนุกมือแน่นี่ครับโอ้โหรายละเอียดแบบมาตึมๆเลยนะครับ อืม โอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรละนะครับ เนี่ยมันเยอะนะครับมันเยอะอ่ะดูนี้ก็ได้อ่ะอันนี้อันนี้เห็นรายละเอียดชัดเจนเลย อ่ะดู JPEG เลยนะครับปกติ JPEG เนี่ยมันจะ อ่ามีอาจจะมีวุ้นมีอะไรนะแต่ดูนี่นะครับ ซูมอ่ะ เนี่ย อ่านคอลัมน์นี้ได้ทั้งข่าวเลยนะครับเนี่ย เนี่ยอ่านเลยนะครับนะ อ๋อรูปนี้ยังเห็นไม่ชัดครับรูปนี้ยังเห็นไม่ชัดอ่ารูปนี้แล้วกันนะนี่ JPEG เนี่ยรูปนี้ อืมอ่าใช่ละ ฟึบนะครับ นะเดี๋ยวซูมเข้าไปดูอ่าอ่านเลยครับ เนี่ย พี จี เอ National Champion นะครับ อ่า Palm Beach Garden รัฐฟลอริดาอะไรเงี้ยครับ Justin Rose เห็นไหมครับ โอ้โหแบบว่าละเอียดมากนะครับเห็นแล้วนะครับอันนี้ธรรมดานะครับ อืม นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ดี พี พี เดี๋ยวพี่หาข้ามไปที่ Lightroom สิ อืม Lightroom นี่นะครับก็จะได้ feel อีกแบบหนึ่งนะได้ feel อีกแบบหนึ่งพี่หาบอกก่อนนะครับเพราะว่า ตัว RAW ของ Lightroom กับ JPEG เนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันเนื่องจากว่า ตัวกล้องเนี่ยนะครับมันจะมีสูตรของมันในการแปลงนะครับก็จะได้เห็นไหม feel จะเป็นแบบนี้แต่ตัว RAW เนี่ยมันไม่ใช่นะครับมันจะเป็นอะไรครับมันจะเป็นสีมันจะซีดๆกว่าหลายๆคนอ่ะบอกไม่ชอบเวลาที่มันเปิดด้วย Lightroom หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอุ้ยไม่ใช่ปัญหาครับธรรมดาเป็นเรื่องปกติจริงๆมันเป็นอิสระอยู่แล้วนะครับนะเนี่ยพี่เหาทำอีกนิดเดียวมันก็ขึ้นแล้วนะครับดูรูปนี้นะ อืมนะพี่เหาเพิ่มเอ่อ exposure ไปนิดนึงนะครับขอเพิ่มนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่อ่า vibrance เข้าไปหน่อยนึง เนี่ย นะใส่ contrast เข้าไป นะถ้าเข้าใจเนี่ยได้แล้วครับ เห็นไหมครับ เรื่องสีสดอะไรอย่างนี้ไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับ ง่าย อยากได้สไตล์อื่นก็ได้นะครับ จะเป็น High Contrast แล้วแบบนี้ก็ได้ นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับ เต็มที่เลยนะครับ High Contrast ใส่ Clarity เข้าไป เห็นไหม ได้อีกลุคหนึ่งแล้ว ไม่ต้องกังวลว่ามันจะต้องไปติดกับ Picture Style ไอ้ ดี พี พี อะไรนั่น โอ้ยนั่นมันสำหรับนะคนไม่คิดอะไรมากนะของเราคิดมากเราอยากได้อะไรเยอะๆ เราทำแบบนี้ดีกว่านะครับนะสะดวกกว่านะรูปนี้เดี๋ยวพี่หาวทำให้ดู นี่เป็น ซี อาร์ ทู นะครับเข้าไปที่ develop นะครับ พี่หาวปรับ white balance ใหม่รูปนี้พี่หาวลงในเว็บแล้วนะพี่หาวปรับ white balance ใหม่ให้ดูสีมันอุ่นๆใช่ไหมครับ พี่หาวปรับ contrast ให้มันเยอะๆนิดนึง นะ แล้วก็ปรับ clarity เข้าไป นะครับ ใส่ saturate เข้าไปนิดนึง โอ้เนี่ย เหมือน เอช ดี อาร์ เลยนะครับ เดี๋ยวแท็บไปสิ โอเค เห็นไหมครับ เนี่ย เทียบกับต้นฉบับ นะง่ายนิดเดียวเองนะครับ ง่ายนิดเดียวเอง เนื่องจากพื้นฐานของไฟล์มันมาดีนะครับ มันก็เลยง่ายนะครับ มันไม่ใช่ว่ากล้องอะไรมันก็ทำได้แบบนี้นะครับ มันต้องมันต้องดูที่พื้นฐานของ character ของไฟล์ด้วยเอารูปนี้ก็ได้นะครับ รูปนี้รูปเด็กนี้ขึ้นขึ้นมาก็ได้นะครับ นะนะครับ ซูมเข้ามาดู ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ ตัวเนื้อไฟล์ก็ค่อนข้างดีเหมือนเดิมนะครับ นะ ไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ย ถ้าเทียบกับเนี่ยนะครับ อืม ใน Lightroom สี่นี่มัน convert ไฟล์สวยนะครับ นะ เนี่ย เห็นไหมนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ไม่มีอะไรนะ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองนะครับ นี่ก็คือไฟล์ของตัว G1X นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะพอมองออกแล้วล่ะนะ ว่ามันเป็นยังไง เหมาะกับเราหรือเปล่า คือในส่วนตัวพี่หาวนะครับ ขอออกความเห็นส่วนตัวนิดนึง คือพี่หาวชอบนะกล้องตัวนี้ แต่พี่หาวติดเรื่องการ การใช้งานมันนิดนึง การจับถือการอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยสะดวกนักนะครับ เพราะกล้องมันมีน้ำหนักค่อนข้างมาก แล้วก็ เวลาที่เราถือเนี่ย เราบางคนบอกว่าเฮ้ย จี สิบสอง ก็ถือสนุกใช่ไหมแต่ลองมาถือตัวนี้นะ ตัวนี้มันหนักนะครับ แล้วก็มัน balance ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยสนุกมือเท่าไหร่นะครับ เวลาทำงาน แต่เรื่องไฟล์เนี่ยไว้ใจได้ อย่างที่พี่หาวแสดงให้ดู โอเคครับ ตอนนี้นานมากเลย เอาไว้เดี๋ยวไว้เจอกัน ในรีวิวกล้องตัวอื่นๆต่อๆไปเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ